ร้างเวทีไปนาน <laughs> โอ้โหดูสีสัน พอสบโอกาสได้โชว์ฟอร์มในฐานะ guest บนเวทีคู่หู จอห์นนี่กับลุยส์ในคอนเสิร์ตแรปเตอร์เท่านั้นเลยครับ งานนี้ทำเอาคุณพ่อลูกหนึ่งลิฟท์สุพจน์เนี่ยคึกคักไปกับแสงสีเสียงแล้วก็เสียงกรี๊ดของแฟนคลับเอามากๆ ว่าแต่เมื่อไหร่จะมีคอนเสิร์ตดูโอลิฟออยให้ได้มันกับเขาบ้างล่ะครับเนี่ย
สนุกสนานแล้วก็ประทับใจกับเสื้อผ้าพวกเรามากคอนเซปต์คือเขาอยากจะให้กลับมาเป็น ความรู้สึกเดิมๆคนที่เข้าไปดูแล้วรู้สึกย้อนกลับไปอ้าวเหมือนกับเรากลับไปเด็กอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะก็อยากจะให้มันคงเดิมแต่ด้วยกางเกงซิตฟิตของออยเนี่ยเขาเขาอาจจะออกแบบมาให้มันแบบ ตอติ้วติ้วนิดนึงไม่เป็นอุปสรรคและไม่คิดจะเปลี่ยนกางเกงด้วยสนุกดีครับพอขึ้นไปแล้วเจอไฟเจอคนดูเจอหลายๆอย่างแล้วทำให้รู้สึกเรา มีแรงในการเล่นมีแรงในการร้องมีแรงในการที่แบบเราจะ entertain ออกไปมันรู้สึก happy ครับมีความสุข
อยากจะมี
แฟนๆเอออยากจะมี
ของลิปออยล์อะ
เอ่อคงคงต้องรอดูปีหน้า
คอนเสิร์ต
ฮะรอรอดู
เอาพูดแบบนี้แสดงมีโอกาส
ยังยังตอนนี้ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากมายครับก็อาจอาจจะตอนนี้ยังบอกได้ได้ได้ไม่ไม่มากครับเพราะว่าเอ่อได้คุยกันแค่เบื้องต้นเฉยๆแต่ข้อสรุปเรายังไม่ได้มีอะไรตอนนี้ครับ
ก็คือมีวางแผนไว้บ้างเล็กๆน้อยๆใช่ไหม
แค่คุยคุยกันเฉย
แค่คุยคุยกันนะครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปอีกทีนึง พักเรื่องงานไว้ก่อนครับ มาถามถึงเรื่องของน้องพราว ลูกสาววัยหนึ่งขวบสามเดือนกันบ้าง ณตอนนี้นี่เป็นยังไงบ้างแล้วล่ะครับ
กำลังเป็นวัยที่ ซนมากๆก็ดีครับเป็นพัฒนาการที่สนุกอีกแบบหนึ่งตอนนี้ยังยังไม่ได้พูดเก่งครับแต่เขาจะเข้าใจเขาจะชี้นิ้วผมเชื่อได้ว่าเมื่อไหร่เขาเขาพูดได้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ถามถามเยอะมากเพราะเวลาเขาเดินไปไหนเขาก็จะชี้มือแล้วอื้ออื้ออื้อตลอดอะไรเงี้ย คือพยายามจะใส่ใจทุกๆด้านนะฮะด้านด้านที่ใส่ใจที่สุดคงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเอ่ออยากจะให้เขาอบอุ่น
เตรียมตัวกำลังจะวางแผนมีน้องคนต่อไปหรือยังคะ
ตอนนี้เดี๋ยวรอสักสักครู่ฮะ
ใน
ตอนนี้รอให้เขาเข้าเข้าโรงเรียนก่อน
ขอมุ่งมั่นแล้วก็ทุ่มเทและมอบสิ่งดีๆให้น้องพราวลูกสาวคนแรกนะครับ และเข้าเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ฤกษ์เปิดโรงปั๊มอย่างแน่นอนแล้วครับ